กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับช่องบ่าวติ่ง Channel มื้อนี้ บ่าวติ่งก็ พาทุกคนออกมาย่างเล่นคือเก่าเนาะที่แคมน้ำจาเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์เนาะ บรรยากาศยามเช้ามื้อนี้จักเป็นจั่งใดก็อากาศพี่น้องนะเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศข้างหลัง นี่เนาะมื้อนี้มันเป็นบรรยากาศแบบ ครึ้มๆฝนอยากตก มื้อนั้นจะมีแสงแดด แล้วเราเหลียวมาเบิ่งนี่ก็จะเป็นแบบครึ้มๆ มื้อนี้เรามากับเด็กๆเนาะ บักดำบักโดโด้เนาะ หมอดำนี่หากะออกมาแล่นเด้พี่น้อง นานๆๆๆ ดำดำดำ ไปไล่กัดไก่เขาเด้ มื้อนี้หมอกำลังออกมาเทื่อเดียวครั้งแรกได้นี่น้ำจาน ปกติก็อยู่เรือนเด้บ่ได้ออกไปทางใดเนาะ หมอพาหมอมาเปิดหูเปิดตาเนี่ย อ่าอันนี้ก็แค่น้ำจาเราคือเก่าพี่น้อง บ่อนนี้แหละเนาะบ่อนที่ว่าได้น้ำประปาเมืองอนุวงศ์แขวงไชสมบูรณ์ แต่ว่าน้ำบ่น้ำบ่มีใช้ก็ญ้อนตัวนี้แหละเนาะมันเพ น้ำมันมาแรงเด้พี่น้อง น้ำมันมาแรงแล้วมันเฮ็ดให้เรือแพนี่หมุนเลยเนาะ ฝนเริ่มมาแล้วพี่น้อง คิดว่าอากาศดีได้มื้อนี้นะ บัดออกมาแล้วว่าฝนตก ฝนตกพี่น้องเอ้ย <laughs> เขามาลี้ซนอยู่ อยู่เถียงเขาเนาะ อยู่แคมทางเลยบ่แม่นว่าเถียง มันเป็นแคมป์ เป็นแคมป์บริษัทเขาเจ้านอนอยู่นี่นะ เนาะ จั่งใดฮะ เปียกแล้วบ่เพิ่นสองตัว มาพี่ มามื้อแรกก็มานเลยเนาะ มามื้อแรกก็มานเลยเนาะ ฝนตกพร้อมหัว <laughs> ฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนมาแล้วทางนั้นเนาะ ทางภูเวียนะ อันนี้ก็เป็นแคมป์เขาเจ้าที่ว่า เขานอนเฮ็ดทางนะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เขาเจ้าพักผ่อนเนาะ ช่วงยามฝนแล้วเขาเจ้าจะหยุดพัฒนา เพราะว่ามัน มันเฮ็ดบ่ได้เนาะ มัน มันฝนหั้นนะ ถ้าตกแล้งพู้นแหล้วเนาะ เพิ่นจั่งสิพัฒนาต่อ แถวนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย แถวนี้ก็แม่นเบิดล่ะเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นสิพัฒนานะ ความหมายเนี่ยเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแลนด์มาร์กนะแถวนี้นะ บ่อนนี้ เป็นแลนด์มาร์ก เป็นเดินกว้างเนาะ เป็นเดินสาธารณะของแขวงไซสมบูน เป็นจุดเด่นว่าซั่นซะ นี่ทางหลังเพิ่นก็ยังสิขยายออกไปอยู่พี่น้อง ทุ่งนากว้างใหญ่ไพศาลพี่น้อง ตอนนี้ก็ข้าวเขียวเบิดแล้วเนาะ อืม คิดฮอดบรรยากาศยามไร่ยามนาเด้ คิดฮอดบรรยากาศอยู่บ้านเด้พี่น้องเอ้ย ไร่นานี่เป็นไร่นาใจกลางเมืองเลยเนาะ แคมแม่น้ำจา เดี๋ยวสิย่างขึ้นไปเบิ่งเถียงเพิ่นเนาะ เป็นตาม่วนเด้อพี่น้องเถียงเพิ่น เผลอๆมีปลาซั้นบ่จักนี่ โอ้ ตอนนี้แดดออก กำลังงามพี่น้อง มานอนนาเนาะ คือสิม่วนพี่น้องเอ้ย นี่เถียงนี่นะ คักคักคัก เฮ็ดงามหลายเถียง ขออนุญาตขึ้นไปหลิ้นเถียงแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ เถียงเพิ่น นอนนี่คักขนาดเด้อพี่น้องเอ้ย นอนตอนเช้าเนาะ เอาเต็นท์มากางนอนซี้นะพี่น้อง หรือว่าเอามุ้งเอาเสื่อหยังมานอน ก็ม่วนเดะ คือเถียงบ้านเราหั้นเพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นเนาะพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดแบบมีขี้ไคลมีหยังนะ อันนี้เถียงอันนี้เพิ่นเฮ็ดแบบชั่วคราวซื่อเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดลักษณะแบบว่ามา มาดำไร่ดำนาแล้วก็มานั่งพักผ่อนอิหยังซื่อๆนะ คันว่าเทิงเถียงเทิงใต้แหละมันสิเป็นแบบเรือนเอาได้พี่น้อง เนาะ ทางข้างนี่เพิ่นก็สิก่อออกแล้วแหละ เป็นบ่อนแต่งอยู่ครัวกินเนาะ แล้วก็นอน นอนไร่นอนนาเนาะ โอ้ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้า ทางข้างนี่ก็สิเป็นคลองน้ำเนาะ ลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไปลงเถียงเพิ่นไป ลงลงไป ลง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  ตตตต ว้าพี่น้องเอ้ยวิว วิวหลักล้านขนาดใดนี่วิวจังซี่นะหายากขนาดใด โอ้คันว่าคันแม่นบ่ติ่งคันเป็นหน้าบ่ติ่งบ่ติ่งมานอนแหละ มานอนดินเลยแหละ เดี๋ยวถ่ายชมบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ไปพี่น้องเฮาสิได้ย่างลง ย่างเลาะลงทางลุ่มเนาะ ย่างเลาะกลางไหนาครับ โอ้ยบักเตี้ยเนี่ย บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ทางนี้หั่นเพิ่นสิดำนาไว้ได้พี่น้อง ดำนาไว้แล้วก็ เกี่ยวข้าวนี่ก็ช้า เนาะบ่ได้ บ่ได้เกี่ยวไวคือทางบ้านเราเด้ เพราะว่ามันอากาศหนาวแหละแดดมันบ่ค่อยมีนะทางนี้ อยู่กับทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้อง เย็นสบายเนาะอากาศก็โอ้งามอีหลีพี่น้องเอ้ย งามงามงามเนาะวิวบรรยากาศนี่นะ เสียดายบ่ติ่งบ่ได้มาถ่ายบรรยากาศตอน เพิ่นดำนาให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย แฮ่งสิม่วนเนาะ ส่วนหลายข้าวเพิ่นปลูกแถวนี้หั้นเพิ่นปลูกข้าวจ้าวพี่น้องเพิ่นบ่ได้ปลูกข้าวเหนียวคือบ้านเราเดะ ไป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  ไปเด้อไปเด้อ กลับกลับกลับ เจ้าของนาเพิ่นนี่ดิน นาใกล้แคมแม่น้ำ สุดยอดแล้วพี่น้องเอ้ยอนาคตต่อหน้านี่ เอาตอนนี้ก็เฮาย่างกลับคืนพี่น้อง เบิ่งพ่อเฒ่าน่ะเพิ่น เพิ่นเกี่ยวหญ้าไปให้งัวแล้วพี่น้อง งัวสนเนาะ งัวสนงัวแพงเด้พี่น้องเอ้ย โตหนึ่ง สามสี่สิบล้านเนาะ หญ้าอันอื่นก็บ่ได้กินนี่ได้งัวนี่นะกินแต่หญ้านี่ได้ ก็บ่รู้คือกันเนาะว่าเพิ่นคือบ่ให้กินหญ้าอื่นหรือว่า มันแบบงัวแพงอะนะ เนาะ งัวแพงก็อยากให้กินแนวดีๆแน่พี่น้องเอ้ย ดำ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  <laughs> ยะหน่อยยะหน่อยเฮ้ไป มื้อนี้บรรยากาศดีขนาดพี่น้องเอ้ย อากาศแจ่มใสดีเนาะแดดงามอีหลีมื้อนี้ ถือว่าท้องฟ้าแจ่มใส จากที่ว่าท้องฟ้ามืดครึ้มมาหลายมื้อแล้วเนาะ นี่พี่น้อง น้ำก็ใสอีหลีเว้ยโอ้ เป็นตาอยากมานั่งตำจอกพี่น้องเอ้ย นั่งตำจอกอยู่แค่น้ำจากเนาะ เดี๋ยวสิชวนหมู่มาตำจอกก่อนมื้อนี้ <laughs> แต่ว่าเขาสิมานำเฮาบ่ เบื้องนี้ก็จะเป็นเส้นทางคอนกรีตเพิ่นก็ถือว่าแต้มขอบทางเรียบร้อยเนาะ เส้นทางขึ้นไปนี่เป็นเส้นทาง ขึ้นไปบ้านพัก บ้านพักวายุพี่น้องเอ้ย อืม ซื่อบ้านก็เป็นทาง เพียหลวงเนาะทางใหญ่ ขี่ลงมานี่ก็เป็นน้ำจ่าเนาะ ขี่ลงมานี่เป็นน้ำจ่าปึ๊บเนาะ มาชมวิวน้ำจ่าได้นี่ และทางตัวนี้ย่างไปก็เป็นทางที่ว่าเขาไปตัวเมืองเนาะ เป็นทางแคมแม่น้ำ บ่อนนี่หัน มันเป็นภูอะไรพี่น้องมันเป็นหินได้บ่เนี่ย มันเป็นทางตันเนาะ และเพิ่นระเบิดหินเนาะ เพิ่นระเบิดหินและเฮ็ดเป็นทางตันขึ้นไปนะเห็นบ่มันเป็นยังยังเป็นหินอยู่บ่นี่เนาะ ความจริงแล้วมันเป็นหินขึ้นไปเทิงๆนี่ เนาะมันเจิดลงมาสิมันตันเลยนะ แล้วเพิ่นระเบิดเอาเนาะ ระเบิดหรือว่าเจาะ เพื่อให้มันเชื่อมต่อกับเส้นทางเบื้องนี้เนาะ เด้เบื้องนี้เพิ่นก็ มันเอาออกบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยเฮ็ด ต่อเลยเนาะ มันเป็นหินหินผาเด้ อืม ไปพี่น้องเฮาตอนนี้เฮาก็ย่างมาฮอดสวนครัวแล้วเนาะเฮาก็สิได้กลับห้องแล้วบัดนี้เดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศอยู่ครัวให้เบิ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งเนาะเจ็ดโมงเช้าพี่น้องเอ้ยแดดดีเนาะมื้อนี้ทางย่างอยู่ทางคอนกรีตเลยเนาะเดี๋ยวสิย่างไปพูนไปเบิ่งหอหลักเมืองเนาะหอหลักเมืองเนาะทางนี่ทางใหญ่คือว่าทางตัวเมืองเนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ดเพิ่นสิเฮ็ดอ้อมหอหลักเมืองเลยพี่น้องเอ้ยทางคอนกรีตเนาะเพราะว่าทางคอนกรีตเบื้องนั้นเบื้องที่ว่าทางข้างทางหน้าเบื้องนั้นนะเพิ่นสิขยายเส้นทางเด้พี่น้องและเส้นทางเก่าเบื้องนั้นเพิ่นก็สิบ่ได้อันนั้นแหละเนาะเพิ่นก็สิว่ามันเป็นแบบเป็นทางซอยว่ามันแคบหลายเนาะเพิ่นสิขยายทางมาทางนี้แล้วพี่น้องเอ้ยสิเป็นวงเวียนเนาะทางนี้เนาะสิเป็นวงเวียนอ้อมเลยนะอ้อมอ้อมหอหลักเมืองเลยเนาะอันนี้ก็คือหอหลักเมืองเนาะสวยงามพี่น้องสวยงามเด้พี่น้องเพิ่นเฮ็ดทางออกมาเลยทางเปตงเพิ่นสิตัดชื่อมาใส่ตัวนี้แหละเนาะหอหลักเมืองกับบ่าวติ่งก็มาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะถือว่างามเนาะนี่บ่อนนี้หั่นแต่ก่อนนั้นมันเป็นตลาดเก่าพี่น้องเอ้ยเป็นตลาดเก่าเบิดแถวนี้เนาะมันเป็นแคมป์เป็นหอพักแต่ว่าบ่อนคนอยู่คนเช่านะบัดนี้เพิ่นสิขยายทางเนาะเพิ่นสิสิขยายทางแหละถือว่าบ่อนนี้หั่นถือว่าออกเบิดแล้วเนาะนี่ตอนนี้เพิ่นกำลังย้ายบ่อนเนาะจะเป็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นสิพัฒนาบ้านเมืองเด้ตลาดเก่าเนี่ยสิแม่นอยู่บ่อนนี้เนาะตลาดเก่านะบัดเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ย้ายออกไปอยู่ทางนอกแล้วเนาะนี่ถือว่าเส้นทางเบื้องนั้นเพิ่นตัดแล้วเนาะเพิ่นตัดแล้วไปบ่ได้แล้วเบื้องนั้นเพิ่นเลยให้เที่ยวเบื้องนี้เนาะเดี๋ยวสิรอชมเบิ่งภาพบรรยากาศเก่าๆเนาะพี่น้องจักหน่อยภาพภาพบรรยากาศตัวนี้มันสิบ่มีแล้วเด้เนาะเพราะว่าเพิ่นสิพัฒนาแล้วเด้นี่เราบันทึกให้ผู้คนได้เบิ่งนำกันเนาะเอาไว้เบิ่งเป็นความทรงจำพี่น้องอืมเพิ่นก็เอาดินมาถมแล้วแต่ ถือว่าบ่อนนี้หั้นเป็นเป็นวงเวียนที่ใหญ่เด้พี่น้อง เป็นวงเวียนที่ใหญ่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเฮ็ดลักษณะแบบใดหั้นนะ ฮู้แต่ว่าต้องแม่นใหญ่เนาะเพราะว่าเพราะว่าเบิ่งแต่หอหลักเมืองพี่น้องเอ้ยเบิ่งใหญ่ๆมันเนาะ ทางข้างนี่เฮาก็สิเป็น คิดว่าสิเป็นแบบลักษณะแบบ อนุสาวรีย์ประตูชัยอนุสาวรีย์อยู่นครหลวงเวียงจันทน์นะพี่น้อง เนาะต้องเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะ เดินนี่ต้องกว้างเนาะ เดินนี่ต้องกว้างเดินเดินวงเวียนนะ เส้นทางก็สิกว้างออกพุ่นละ เส้นทางคอนกรีตมันก็สิตี บ่อนนี่ก็ก็สิไปเบิดแหละถือว่าเนาะ ถือว่าเพิ่นก็ม้างออกเบิดแล้วไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิย่าง เราสิย่างขึ้นเบิ่งว่าเพิ่น เพิ่นตัดมาฮอดไสแล้วเนาะทาง เพิ่นเกียมย้ายออกเบิดแล้วบัดนี้ นี่เพิ่นม้างเรือนม้างซานออกเบิดเนาะ เอ้า โอ้บ่อนนี้ ถือว่าออกแล้วเนาะ ย้ายแล้วบ่อนนี้ นี่บ่ติงมาถ่ายบรรยากาศ ตอนเพิ่นกำลังสิย้ายออกเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนำกัน
เอาไปเอาไปลูกเอาไปเอาไป เอาไปแล้วนะ เอาไปเลยลูกเอาไปเลย หน่วยของไม่เท่ามีสองหน่วยแต่ว่าหน่วยหนึ่งถูกยึดไปละ อย่างหน่วยเดียวของโน่ยึดละ
เดี๋ยวทางเพิ่นก็ เพิ่นก็ตัดมา เพิ่นเฮ็ดมาฮอดนี่ก่อนเนาะ เพราะว่าคน ผู้คนเขาเจ้ายังบ่ทันได้ย้ายออกเพิ่นก็เลยเฮ็ดมาฮอดนี่เนาะ เป็นทางเบตง สองเลนสี่เลนไปเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดเนาะ ดำดำดำ ໃນປັດຈຸບັນນີ້ທາງເບື້ອງນັ້ນເພິ່ນກໍຕັດແລ້ວ ຖືວ່າທ່ຽວບໍ່ໄດ້ເນາະທາງນະ ຖືວ່າໃຈກາງເມືອງອະນຸວົງນີ້ຊິຊິມີແຕ່ທາງຄອນກຣີດພີ່ນ້ອງເນາະ ຊິເຕັມໄປດ້ວຍທາງຄອນກຣີດເບິດເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນສຸມໃສ່ພັດສຸມໃສ່ການພັດທະນານີ້ຫຼາຍເນາະ ເມືອງອະນຸວົງແຂວງໄຊສົມບູນນີ້ນະ ທາງຕັດໃໝ່ເນາະ ຕັດຊື່ເລີຍ ທາງຕົວນັ້ນເປັນໂຄ້ງທາງເກົ່າເລີຍ ເພິ່ນກໍຕັນແລ້ວເນາະ ຖືວ່າໄປບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ທ່ຽວແລ້ວເບື້ອງນີ້ ຄັນຊິທ່ຽວກໍທ່ຽວທາງຂ້າງເອົາເນາະ ຫຼືວ່າທ່ຽວທາງນີ້ເອົາ ເອົາຄາດວ່າອີກບໍ່ດົນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄາດວ່າອີກບໍ່ດົນເພິ່ນກໍຊິຄືຊິໄດ້ເຮັດແລ້ວແລ້ວເນາະ ຖືວ່າເພິ່ນຕອນນີ້ເພິ່ນຊິສຸມໃສ່ໃຈກາງຫໍຫຼັກເມືອງເນາະ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດເນາະ บ่าวติ่งก็อยากเห็นคือกันว่าตอนเพิ่นพัฒนาแล้วสิเป็นจั่งใด ไปตอนนี้เราก็กลับพี่น้องเอ้ย เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอบใจทุกคนที่เบิ่งคลิปบ่าวติ่งตั้งแต่ต้นจนจบเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ พบกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย.